สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปราสาทหินเก่าแก่สองแห่งนะครับ คือปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาควาย ซึ่งอยู่ตรงชายแดนไทยกัมพูชาเลยบนเทือกเขาพนมดงรักนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ จากข้อมูลที่เราหามาเนี่ยมีทั้งบทความวิกิพีเดีย แล้วก็มีวิดีโอสารคดีด้วย เราจะมาลองดูกันว่ามันสำคัญยังไงบ้างนะครับ ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน
ค่ะ คือทั้งสองแห่งนี้ไม่ใช่แค่ปราสาทหินธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เคยเป็นเหมือนเป็นศูนย์กลางความเชื่อเลย แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์บนเส้นทางโบราณด้วย ก่อนที่เส้นแบ่งเขตแดนยุคใหม่จะเข้ามานะคะ
อ๋อครับ
ที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องสุวยัมภูลึงเนี่ยแหละค่ะ หรือศิวลึงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้เป็นไฮไลท์เลย
โห สวยยำพูลึงสร้างปราสาทคร่อมของแบบนี้เลยเหรอครับ น่าทึ่งจริงๆ งั้นเราเริ่มที่ปราสาทตาเมือนธมก่อนเลยดีไหมครับ ที่ว่าเป็นแห่งที่ใหญ่ที่สุด
ก็คือการสร้างคร่อมโขดหินธรรมชาติที่เป็นสุยัมภูลึงนี่แหละค่ะ มันแสดงถึงการแบบว่าผสานความเชื่อเข้ากับธรรมชาติเดิม
ครับ การที่มันอยู่ตรงช่องเขาพอดีนี่มันเกี่ยวกับเส้นทางโบราณด้วยไหมครับ
เกี่ยวแน่นอนค่ะ ตรงนี้คือจุดสำคัญบนเส้นทางที่เรียกว่า ราชมันคา
ราชมันทา
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นทางหลวงสายหลักสมัยก่อนเลย เชื่อมเมืองพระนครซึ่งเป็นศูนย์กลางอาณาจักรขอมนะคะ กับเมืองสำคัญทางอีสานบ้านเราอย่างพิมายหรือพนมรุ้ง
อ๋อ ครับผม
ค่ะ มันทำให้เห็นว่าพื้นที่แถบนี้เคยเชื่อมกันหมด พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เนี่ย ท่านทรงสร้างบ้านมีไฟ
บ้านมีไฟคือที่พักคนเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่พักคนเดินทางตั้ง 17 แห่งแน่ค่ะ บนเส้นทางนี้ ยิ่งตอกย้ำเลยว่าตรงนี้สำคัญมากจริงๆ
โอ้โห แสดงว่าสำคัญมานานมาก แล้วเรื่องความเก่าแก่นี่มีหลักฐานอะไรบ้างครับ
มีจารึกค่ะ หลายชิ้นเลย ที่น่าสนใจคือมันครอบคลุมเวลายาวนานมาก ตั้งแต่จารึกเก่าสุดนี่เป็นอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต น่าจะราวๆพุทธศตวรรษที่ 12-13
โอ้โห เก่ามากเลยครับ
ใช่ค่ะเก่ามาก บ่งชี้ถึงอิทธิพลอินเดียใต้ในยุคแรกๆ แล้วก็มีจารึกรุ่นหลังๆ อีกอย่างสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 3 พระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ราวๆพุทธศตวรรษที่ 15-16 พวกนี้จะพูดถึงการถวายที่ดินของมีค่าทาสอะไรแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเกี่ยวพันกับศูนย์กลางอำนาจโดยตรงเลย
เข้าใจครับ แล้วตัวปราสาทที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละครับ สร้างยุคไหน
ตัวปราสาทหลักๆที่เห็นเนี่ยน่าจะราวๆพุทธศตวรรษที่ 16 ค่ะ เป็นศิลปะแบบบ่าป่วน
บาปบวน
ค่ะ ที่นิยมใช้หินทรายมีการแกะสลักซับซ้อน แต่ที่นี่น่าสังเกตคือมันแกะไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ อาจจะบอกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในยุคนั้น แล้วตัวปราสาทก็หันหน้าไปทางทิศใต้ด้วย
อ๋อ ปกติจะหันตะวันออกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะหันตะวันออก อันนี้คาดว่าหันไปทางใต้เพื่อรับกับเส้นทางที่มาจากทางเคมเหอตัม
ครับ กลับมาที่สุยามพูลึงอีกที อันนี้คือหัวใจของที่นี่เลย
ถูกต้องค่ะ เป็นแท่งหินธรรมชาติที่อยู่ในห้องสวนในสุดที่เรียกว่าคันทคฤหะ มันเชื่อมต่อกับพื้นหินธรรมชาติของภูเขาเลยนะคะ ไม่ใช่ของที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
ครับผม
อาจจะมีชื่อเฉพาะด้วยนะคะ เหมือนในจารึกเรียกว่าพระกำมระเตงชคัตศิวบาท
โอ้โห มีชื่อด้วย
ค่ะ แล้วใกล้ๆกันเนี่ยก็ยังมีปราสาทตาเมือนหรือธรรมศาลา แล้วก็ปราสาทตาเมือนโตสที่เป็นอารคยตาน
สถานพยาบาล
ใช่ค่ะ สถานพยาบาลทั้งสองแห่งนี้สร้างสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แสดงว่าแถวนี้เคยเป็นชุมชนใหญ่ มีครบเลยค่ะ ทั้งที่พักทั้งโรงพยาบาล เป็นศูนย์กลางที่คึกคักมาก่อน
เห็นภาพเลยครับ คึกคักมากแน่ๆ ทีนี้ขยับไปที่ปราสาทตาควายบ้าง อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมครับ อันนี้ต่างกันยังไง
ปราสาทตาควายอยู่ตรงช่องตาควายค่ะ เป็นปราสาทหินทรายองค์เดียว เล็กกว่าตาเมือนธมมาก รูปแบบสถาปัตยกรรมก็คล้ายๆกันนะคะ คือเป็นแบบสมัยเมืองพระนคร อาจจะราวๆพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 แต่ที่แปลกคือ ไม่มีลวดลายสลักเลย เรียบๆเลยค่ะ
อ๋อ ไม่มีลายสลัก
ค่ะ แล้วก็ไม่พบจารึกอะไรเลย แต่ในห้องข้างในก็เจอแท่งหินธรรมชาติ คล้ายศิวลึงเหมือนกัน
อ้าว เจอเหมือนกันหรือครับ
ค่ะ ก็เลยสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นสวยยามภูลึงอีกแห่ง เป็นศาสนสถานฮินดูเหมือนกัน แต่คงสำคัญรองลงมา
ครับผม เข้าใจครับ ทีนี้ทั้งสองแห่งนี้มันอยู่ใกล้ชายแดนปัจจุบันมากเลยนะครับ จากที่เคยเป็นศูนย์รวมความเชื่อ มันกลายมาเป็นพื้นที่อ่อนไหวไปได้ยังไงครับ
อันนี้คือความซับซ้อนของยุคปัจจุบันเลยค่ะ คือเดิมทีเนี่ยเป็นศูนย์รวมศรัทธาของผู้คนแถบนี้ไม่ได้มีเส้นแบ่งอะไร แต่พอมีการกำหนดเขตแดนสมัยใหม่ โดยใช้แนวสันปันน้ำของเทือกเขาพนมดงรักเป็นเกณฑ์
ครับ
ปราสาทเหล่านี้ก็เลย ตกอยู่ในพื้นที่ที่บางทีก็เป็นประเด็นเรื่องพรมแดนไปโดยปริยาย บางช่วงก็เคยเป็นพื้นที่ปะทะกันด้วยทำให้การเข้าไปดูเข้าไปศึกษาก็ลำบากค่ะ
อ๋อ ครับผม นึกภาพออกเลยครับ แล้วในวิดีโอเห็นว่ามีพูดถึงตำนานคำสาปด้วย เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ มันคืออะไรเหรอครับ
อ๋อ ค่ะ มีการพูดถึงเนื้อหาในจารึกหลักหนึ่งที่ตาเมือนธมนะคะ เหมือนจะเชื่อมโยงกับพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง มีข้อความประมาณว่าสาปแช่งคนที่คิดจะทำลายหรือย้ายฐานรูปเคารพเนี่ยให้ตกนรกขุมที่ชื่อว่ามหาโกฏ
มหาโกฏโห ฟังดูน่ากลัว
ค่ะ มันก็สะท้อนแนวคิดเรื่องเทวราชา แล้วก็การใช้อำนาจศักดิ์สิทธิ์ปกป้องศาสนสถานนะคะ แต่ก็มีบางความเชื่อในยุคหลังๆนะคะ ที่พยายามจะเชื่อมโยงคำสาปนี้กับเหตุการณ์ร้ายๆในประวัติศาสตร์กัมพูชา อันนั้นก็เป็นการตีความตามความเชื่อไปนะคะ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์โดยตรง
ครับ ชัดเจนครับ สรุปแล้วปราสาทตาเมือนธมกับตาควายนี่มีความสำคัญหลายด้านเลยนะครับ ทั้งเรื่อง ทำเลบนเส้นทางโบราณ เรื่องศูนย์กลางความเชื่อสวยมภูลึง แล้วก็เป็นมรดกสถาปัตยกรรมขอม ก่อนจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของประเด็นเรื่องเขตแดนในยุคนี้
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือว่ามรดกวัฒนธรรมเหล่านี้ จริง ๆ มันเป็นหลักฐานของประวัติศาสตร์และความศรัทธาที่คนในภูมิภาคนี้เคยมีร่วมกันมาก่อน ก่อนที่จะถูกแบ่งด้วยเส้นเขตแดนที่เราขีดกันขึ้นมาทีหลังอะค่ะ
นั่นสิครับ แล้วการที่เรากลับมามองที่คุณค่าทางวัฒนธรรมร่วม ที่ปราสาทเหล่านี้เป็นตัวแทน ซึ่งตอนสร้างเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงเส้นแบ่งเขตแดนแบบทุกวันนี้เลย การเข้าใจตรงนี้มันจะช่วยเปลี่ยนมุมมอง หรือส่งผลต่อปัญหาเขตแดนในยุคปัจจุบันได้บ้างไหม อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ